ต้องไปลมพัดผ่านดาวก่อนครับคุณผู้ชมครับ
ใช่เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยอิจฉามากเลยเพราะว่าพลอยไม่ได้มาเป็นพิธีกรอ่ะ
นั่นน่ะสิพลอยไม่มา
อยากเจอพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์บ้าง
ตัวเป็นๆตรงนี้หล่อมาก
ตัวเป็นๆเขาบอกเออใช่ไหมแล้วพี่นิวได้สัมภาษณ์แบบ
ฮะ
exclusive เลยเป็นยังไงบ้างคะ
Exclusive เลยครับน้องพลอยต้องบอกว่าเป็นหนึ่งอย่างที่อยากจะทำนะเป็น mission ในปีนี้
อืม
อยากคุยกับพี่ติ๊กแบบเปิดอกนะฮะ
ละมุนไหม
ละมุนสุดๆเลยนะฮะถึงละครลมพัดผ่านดาวคุณผู้ชมนี่คือโค้งสุดท้ายแล้วนะฮะอีกแค่4ตอนเท่านั้นจะจบแล้ว
ค่ะ ใช่
หลายคนถามถึงตอนจบว่าจะจบยังไงเพราะพระเอกมี2คน
นั่นน่ะสิ
และมันมีแบบรักหลายเศร้า5เศร้า4เศร้า
แล้วพี่ติ๊กเขาได้ spoil ไว้ไหม
โอ้ยเขา spoil มาแล้วเบาๆคุณผู้ชมอ่ะจะ spoil ว่าอะไรเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
ค่ะ
สำหรับลมพัดผ่านดาวเนี่ยมันมี detail รายละเอียดต่างๆเยอะแยะมากมายเลย
ครับ ครับ
ซึ่งบางทีแล้ว การที่เราได้มีโอกาสมาคุยเนี่ยทำให้การดูละครอรรถรสเพิ่มมากขึ้น
จะสนุกมากขึ้นแล้ววันนี้เคลียร์ทุกเรื่องถามแทนทุกคนที่อยู่ทางหน้าจอตรงนี้
ครับว่าตอนจบเป็นยังไงได้ไหม
นะครับ นั่นแหละพี่เข้าเรื่องเลยได้ไหม spoil เลยได้ไหมล่ะ
spoil เลยได้ไหมยังไม่ spoil spoil นิดนึง
ว่า
ว่าตอนจบมี2แบบ
เรื่องนี้มันขึ้นชื่อเรื่องความสัมพันธ์มันเป็นความรักหลายรูปแบบ
ใช่ครับ ใช่ครับพอเวลามาถึงยุคนี้ปี 2023 เนี่ยครับ
ครับ
เรื่องของความรักเนี่ยมันไม่มีเส้นแบ่งอะไรแล้ว
จริงพี่
มันไม่มีเพศ
ครับ
ไม่มีอายุเรื่องนี้เนี่ยครับเราอยากจะเล่าในแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็เพียงแต่ว่าในความรักเส้นทางความรักของแต่ละคนเนี่ย
ครับ
ล้วนแต่มี background ล้วนแต่มีครอบครัวมาเกี่ยวข้องความรักของดาราชากับวายุแน่นอนครับดาราชาก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นตัวแทนของผู้หญิงที่แบบ
ครับ
เรียนเก่งทำงานดีกิจกรรมได้
ครับ
ทุกๆอย่าง perfect หมดยกเว้นเรื่องของความรักตัวของวายุเองเนี่ยครับก็เป็นคนที่ใช้ชีวิตอิสระ
ครับ ชิวๆหนุ่มฟรีแลนซ์น่ารักอิสระ
หนุ่มฟรีแลนซ์ใช่ครับ artist
ครับ
ทำงานศิลปะเขามีความรักที่จริงจังเพียงแต่ว่าธรรมชาติของเขาเป็นแบบนี้ซึ่งก็จะแตกต่างกับหนูดาวซึ่งเขามี
ครับ ครับ
ตัวครอบครัวเนี่ย
มีแนวทางชัดเจนเนาะเอาจริงๆที่พี่ติ๊กเล่าเนี่ยนะนิวจะบอกว่ามันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆในสังคมเหมือนทุกวันนี้คนที่อยู่ช่อง7ก็มีแบบนั้นครับพี่
เหรอครับ
อยู่ในทีมบันเทิงเลยพี่
อ๋อเหรอครับ
ไม่มีแฟน
ไม่เป็นไรหรอกครับ
ยังไงดีอะครับ
วันนี้จบรายการไปขอให้เจอแฟนเลยฮะ
สาธุ
ครับผมขอให้มีแฟนแล้วก็พรุ่งนี้แต่งงานเลย
ถ้านิวดูนะนิวจะสงสัยคุณทรงวัฒน์
ครับ
ตอนนี้เขาแบบรู้สึกยังไงกันแน่พี่เดาไม่ออกกับผู้ชายคนเนี้ย
คือผู้ชายคนนี้ก็เหมือนกับเป็นตัวแทนของผู้ชายบางคนเขาก็มีโลกส่วนตัวของเขาในเรื่องของรสนิยมแล้วเนี่ย มันมีความหลากหลายมาก
แล้วก็เป็นบทที่พี่ติ๊กไม่เคยเล่นเลยจริงๆในมุมนี้
ไม่เคยเล่นเลยจริงๆแล้วก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้มีโอกาสมาเล่นอะไรแบบนี้นะครับเรื่องอันนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าย้อนกลับไป
ครับ
ในหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ย อาจจะรับไม่ได้
จริง
อาจจะไม่เข้าใจ
ครับ
พอถึงในยุคนี้เนี่ยผมว่าแบบ
ครับ
เฮ้ย มันถูกจังหวะที่เราจะทำแบบนี้ครับครับ
แสดงว่าพี่ติ๊กก้าวผ่านการเป็นดาราแต่ก็คือตัวเองแบบเป็นนักแสดงแล้วจริงๆที่สามารถเปิดรับได้กับทุกบทบาทที่มันเข้ามา ถูกต้อง
ตลอดระยะเวลาเราคิดแบบนั้นเสมอนะครับเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่มีโอกาสที่จะได้รับการหยิบยื่นบทแบบนี้มาให้
ครับ
ยกเว้นทำเอง
อย่างเช่นละครเรื่องนี้เป็นต้น
ความเข้มข้นก็มีขึ้นมากๆนะครับแล้วก็ความสัมพันธ์ของตัวละครต่างๆก็เริ่มเข้มข้นฝากติดตามด้วยแล้วก็มาลุ้นกันว่าตอนจบแบบที่1ของลมพัดผ่านดาวจะเป็นแบบไหน
ครับ ครับ โอ้โหมาลุ้นพร้อมกันและสาธุหน้าจอด้วยนะฮะพี่ติ๊กบอกว่าจบรายการแล้วขอให้มีแฟนทุกคน
แหม เอาใหญ่เลย
<laughs> เอาใหญ่เลย
เออ
คือต้องบอกว่าตอนจบมี2แบบจริงๆแล้วถ่าย2แบบจริงๆนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยพี่ติ๊กบอกว่าพี่ติ๊กเลือกแล้วว่าจะจบแบบไหน
อ๋อคือเขาเลือกไว้แล้ว
นะครับ เดี๋ยวรอลุ้นพร้อมกันทางหน้าจอช่อง 7 HD นะครับที่สำคัญเวอร์ชันที่2เนี่ยก็มีให้ดูแบบออนไลน์ด้วยนะ
ค่ะ อ๋อ
เดี๋ยว มาบอกช่องทางกันอีกทีนึงแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะคุณผู้ชมเราพร้อมมอบความสุขครบรสให้กับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นคืนนี้นะครับ
ค่ะ
20:40 น.ทางช่อง 7 HD เจอกันได้เลยครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ